สวัสดีครับเพื่อนผมบาสนี่ครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของผมนะครับผมตอนนี้ก็คือช่วงของบาสรีวิวนะครับผม อี พี สองนะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวเจ้าตัวนี้ครับ นี่ผมได้มาใหม่ครับเพื่อนๆอ่าจากคลิปที่แล้วใช่ไหมรีวิวไฟแคมปิ้งตัวเล็กนะครับผมใครที่ยังไม่ดูก็ไปดูกันนะวันนี้เราจะมารีวิวไฟแคมปิ้งตัวใหญ่ตัวนี้นะครับผม ที่เราได้มาเมื่อวันก่อนนี้เองนะครับผม อ่า ตัวเนี้ยเขาจะให้มาพร้อมกับโอ้ยตก ให้มาพร้อมกับรีโมทนะครับเพื่อนๆ เขาจะให้มาพร้อมกับรีโมทแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือผมได้ลองใช้ดูแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับผมจะมีแบตอยู่ที่ สี่พันแปดร้อย มิลลิแอมป์นะครับเพื่อนๆ แล้วก็รูปทรง body ของเขานี่จะเป็นทรงกลมประมาณนี้นะครับผมความสูงก็จะประมาณเท่าฝ่ามือหนึ่งนะครับผมจะจะใหญ่กว่าเจ้าตัวเล็กที่เราได้รีวิวไปนะครับ ด้านหัวของเขานี่ก็จะมีตัวคล้องอย่างนี้ให้เหมือนกับตัวเล็กเลยนะครับผม เหมือนกับตัวเล็กแล้วก็ตูดเนี่ยจะเป็นแม่เหล็กสามารถดูดได้เหมือนเดิมนะครับจะคงคอนเซปต์เดิมไว้ อ่าส่วน body เขานี่ จะเป็นประมาณว่าเป็นพลาสติกนะครับผมแล้วก็เป็นทรงกลมใหญ่ขึ้นนะครับผม body จะเหมือนเหมือนกับเจ้าตัวเล็กแต่แค่ความยาวเพิ่มขึ้นนะครับผมน้ำหนักเนี่ยเห็นได้ชัดเลยนะครับผมว่าหนักขึ้นมากครับหนักขึ้นกว่าตัวเดิมเยอะเพราะว่าแบตเตอรี่เขาใหญ่ขึ้นนะครับ อ่า ด้านข้างนี่เขาก็จะมีแถบบอกแบตเตอรี่ด้วยนะครับผมเวลาที่เรากดใช้อย่างนี้นะครับผมก็จะมีแบตเตอรี่บอกนะครับผมว่าเหลือกี่ขีดแล้วนะครับผมอ่าก็จะมีไฟเนี่ยจะมีอยู่ประมาณ จะมีไฟอยู่ สาม สี่ระดับนะครับผมอ่ามีไฟสูงไฟต่ำ แล้วก็ไฟต่ำนะครับ ไฟสูงไฟกลางไฟต่ำแล้วกันอ่าแล้วก็ปิดหนึ่ง สอง สาม สี่อ้าวมีอยู่สามนะครับผมอ่า มีอยู่สามระดับแล้วก็ด้าน ข้างตัวนี้จะมี ฝั่งเสียบของ Input แล้วก็ Output นะครับผมก็คือ ที่ชาร์จก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ จะเป็นรูชาร์จแบบ Micro ยู เอส บี นะครับเพื่อนๆ อ่า อันนี้เขาจะแถมสายชาร์จมาด้วยนะครับผม แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นแถบที่เอาไว้ต่อเสียบชาร์จกับโทรศัพท์มือถือเรานะครับ เป็น ยู เอส บี นะครับผม อ่าส่วนข้างหน้าเขาเนี่ยจะแกะยากนะครับผมไม่เหมือนเจ้าตัวเล็กนะครับตัวเล็กนี่แกะง่ายผมคิดว่าแกะยากนี่ข้อดีน่าจะช่วยในเรื่องของการกันน้ำได้ดีมากกว่าเดิมนะครับ อ่าส่วนไฟที่ผมเปิดให้ดูไปนะครับผมอ่า ประมาณนี้นะครับ อ่าเห็นไหม ไฟก็จะเป็นประมาณนี้ อ่า สว่างไฟจะเป็นแบบเหมือน ของเดิมอ่ะเหมือนของเจ้าตัวเล็กเลยนะครับผมแต่ความสว่างนี่จะให้มากกว่าเดิมนะครับ ดูดิ ผิวก็จะดูอิ่มๆมากกว่าเดิม อ่า แล้วก็ มีอะไรอีกล่ะ อ่ะเรื่องของรีโมทนะครับผม เวลาที่เราจะใช้รีโมทนี้เราก็กดค้างนะครับผม อ่า แล้วมันก็จะเป็นสี น้ำเงินน้ำเงินแบบนี้นะครับผม แล้วก็เอารีโมทเนี่ยมากดเปิดได้เลยนะครับผม นี่รีโมทก็จะมี on off แล้วก็เร่งขึ้นเร่งลงนะครับผม อ่าลองกดดูซิอ่ะ นี่คือเปิดกดเปิดนะครับ กดปิด กดเปิดนะครับผม เดี๋ยวจะลองเร่งลงดูนะ อ่าเร่งขึ้น เร่งลง อ่า ขึ้น ก็จะประมาณนี้นะครับผม อ่า ส่วนแบตเตอรี่ สี่พันแปดร้อย มิลลิแอมป์นี่ใช้ได้ก็ สัก ห้าถึงหก ชั่วโมงเนี่ยสบายนะครับ ไหวๆเหลือๆเลยนะครับผม เพราะว่าไฟเขาไม่ได้กินอะไรเยอะนะครับเพื่อนๆ อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับผม อันนี้แล้วก็เปิดทิ้ง standby เอาไว้กดรีโมทได้เลยนะครับ เนี่ยรีโมทก็จะเป็นงี้ แล้วก็มีถ่านแถมมาด้วย ตัวนี้ผมได้มาราคา สองร้อยสามสิบเก้า บาทนะครับผม ในแอปสีส้มนะครับผม อืม ซึ่งเป็นร้านที่ผมได้มานี่ผมว่าได้มาถูกนะ เพราะว่าส่วนมากเขาเห็นกันที่ สามร้อย นะครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้เพื่อนๆนะครับผม ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับ โอเคครับผมจบการรีวิวสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ ใครที่สนใจอยากได้เจ้าตัวนี้ก็โอเคไปดูใต้คอมเมนต์แล้ว เอ้ย ใต้คลิปแล้วกันนะครับผม อ่า คลิปนี้ก็มีแค่นี้มารีวิวเจ้าตัวนี้นะครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย